สวัสดีครับนะวันนี้ผมจะมา test เหยื่อนะครับ เป็นไม้โมกนะครับ งานไม้เหล่ามือครับ กบไม้สายอิสานนะครับ ผมให้ชื่อรุ่นมันว่าเอ่อ ดอกไม้ไฟครับ ดอกไม้ไฟสายอิสาน นี้ผมก็มาถึงหมายแล้วครับ ไม้บ่อ ล้างๆหน่อยนะครับ ผมจะไม่พูดมากนะครับ พูดไม่เก่งนะครับ อันนี้ผมติดปลายนวมไว้แล้วครับตัวนี้เป็นตัว test ตัวสีเขียวครับ เขียวอมแดงนะครับ ผมจะมา test action นะครับผม ไม่ทราบว่าจะมีปลากัดหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับผม ขอ test action ก่อนนะครับ ติดตามกันนะครับ มันจะโดดไหม ผมคิดว่ามันน่าจะโดด เพราะผมทำกบกระโดด <laughs> ตามครับตาม เรียบร้อยครับ กบกระโดดครับผมกบกระโดดสายอิสานนะครับ เป็นปลาช่อนนะครับผม เป็นปลาช่อนนะครับ กระโดดสายอิสานนะครับผมเรียบร้อยครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับกบกระโดดสายอิสานนะครับงานไม้โมกครับผม มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ตัวละห้าสิบบาทครับผม อุ้ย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  ร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อยอีกแล้วครับ วิ่งมาอย่างโหดเลยครับ อย่างโหดเลยครับ วิ่งมาอย่างโหดเลยครับ อย่างโหดเลยครับวิ่งมาอย่างโหดเลยงับอีกแล้วครับผมหนึ่งแต้มครับกบโดดสายอิสานครับ ดอกไม้ไฟครับ